เอ้ยน้องกิจิเดอก็มีดีดดามเขาคิดน้องแม่อืมคอยคิดลูกอาจารเอาชุดวะนี่แม่ก็นี่แม่ก็เอาก็เอากเดตดตี้ปันกันพนจูดนลูกโอลูกมุงเป็นยันพนตกบอได้อยู่อันอูปอโออายจดมันเนื้อมันเตอรดพื้น ขอบใจเอฟซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทางสบายดีนะทุกคนต่อจากอีพีที่แล้วเนาะ มาต่อคลิปนี้นี้จะมาบุญสาวติก๊กหาฟื้นทุกคนไอ้บุญรลดไอ้บุญรลดนี่มันแล้วได้สาติ๊กเนี่ยได้เงินงามได้นาติกเนาะได้เงินงามแล้วก็มันเพื่อนกัน อนามัยอ้อมเฮือนแทบยังได้ฟื้นพร้อมเอาฟื้นแล้วก็อนามัยไปพร้อมฟันออ้เลม่อนน่ะนี่ติดเอาฟื้นอ่าติดเอาฟื้น น้องย่างกับแม่มิดเอาฟืนนี้นไปดังไปเอาฟืนนี้ดังไฟไปเด้อไปถ้ากันเอาฟืนนี้ไปดังไฟไปเด้อดีค่ะเจ้ามน้าทุกคนมันเห็นไ,ไ,ไ,ไม่แล้ว <laughs> ไม่ได้รู้กันนี่ไปเค่ะถังเงินกระทุ่มสั้นก็หาตดอกหมดเลยกหะท้่มกระปุกโอ้มันง้อ่าย่งมาจะเศร้าบ่ะอ๋อยังมา10ปุวมามันตา มันมันเพื่ออะไรมูป uh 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 ่าปลามูป่าที่แถวเขามาละอ๋อบอมาอีชูลุกนี่ก็ไปเอาใครบอกอ๋อบอกคูนอะฮะบอกคูนในมูป่าอ๋ออีคูนในมูป่าช้ำนีไก่แบบทำตัวใหญ่กระด๊อกโอ้บอเลตินเนอ่ยตัวหามบอมแม็นตัวใหญ่ตัวหามตัวหามเราซ้ำไดมันเนี่ยหามซ้ำได ชิดไ่ชิไอดังไฟไปด้อนี่เลยติดน่อืมน bon bueno ี่ติดอ๋อติตรงนี้นสวยงามติดสวยงามสติกคนงามคนมั่นเนาะงามสติกแต่งกระงามเนี่ Hồng hên cả muôn muôn có sao tích nè nội Anh nói hắn cả chít ở cả đại tích Phương nói hắn cả vật mất mẹ phương cả Khôn phải đăng, phải cần đăng <cười> <cười> บุญรอดบุญรอดบุญรอดเผิ <público> ่อนี้มัอแรงก่อนจงอีฟันอ่าบุญลอดบุญลอดบุญลอดนี่มาีีนมาขนาบุญลอดบุญลอดบุญรนี่ม่มาอ่ะแอน้งัอ๋อเอางูป่ามาทำนอ เดวไรบอเอ้ยฟืนอาฟืนทุกคนเน่ยโยนตักแดดเลยเนานะมันแห้งตติมกันดังไง่ายเลยบุลอดตตกเดือดเอ้ยมุกคนเออซ่วย <laughs> โอเคนะตอนนี้มเท้ามีดเพื่อนก็กำลังจะดังไฟ ดังอัดทางเลยวะ่ะอันนี้ไม่ด อย <sm> ่างแบบแม่ทำนี่เฮ้ยคอยไล่ระวังหึ่แข้งตะเลินหึ่แข้งตัวเองด สาวรีมาเบ้าคุณมาแล้วสุดคุได้ยัไม่เหลืออ่าากันฟันเด้อ มากระทั่างโอมเพือนให้มันเป็นมันหกเลยยันงูยันตุโมเม่งก็ติดเดฟเอ้ตัวอันนั้นทุกคนตัวอันตัวขี้เขียบตัวอันเขาเอินแม่งเมงก็ คนไทยเอินเมงเอันเมงตะครับบ่สวนภาษาตรงเรื่องพุนพุ่งยิงวาตินเดฟโอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง บายนบาไงน้อบ่ายปบไปนัทีหุ่นย่นี่อ่ะบไปย่อันนี้เครื่องเนี่ยเอามาหมดแลวอันนี้เอ้ยป่๊เอามาหมดสำนันเ้ต่คาเปนหุนัดอ๋อออเครืองมือนอออ๋อเชิงมืเฮ้ยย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 ย

เพิ่งไฟเพิ่นเอาไฟทุกคนไอบุญลอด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  ไอ้บุลลาดไอ้บุลลาดยู่นี่ฮ้เมนกเด้อเมนกอีแปเอาอันขนมมาให้กินเด้อเจ้าสนอกเอาขนมซักปุ๊ ยักขึ้นกว้างโพดบริเตนไฟสั่งขึข้นกเป็นเร่างขายอยามี่ 真可爱了，真可爱了。 ก็อินบ่ได้ตับบุญนต้นนะรุ่งก็ก็รุ่งตับบุญนหนักชิ่งตึงเติงเอตนหนาเป็ดก็พงงามบหมดพงงามเลยมาอยู่หลับอยูายุติเมยกับลูกสาวกับลูกบ่าว มิ้นมินุดบางงามกบเขาบองงามคุยามันก็ตอยโยมิ่เอาหม้อพัดชิก้พ้่งควยควยมดชิกอชิโกมบนดึกพื่นไว้้าพื่นจับพื่นตักเข้าเขินเจ้าบาหักลองเหยอ ตัวเมียเยอมาปตัวจกมาลีมาเลยหาตังเขาตัดสุนโอปัจุ้ยคอสุดข้นอุตนเหตดเป็นแม่พูงนี้ยไอ้ชาวไอ้ชาวอตาติดยามันตัวยี้อาคาจ่าไปหลับ เห็บบ่น้อยเห็บตักลูกเล็กตักแฮดไอ้ชายเนาะตะนะวันนี้ phục เขาอะไรเฮ็ดเขาเฮ็ดทุนโตเยอะมเฮ็ดมันตลาด พ uh ่อจะออกจะกดีตาตาตาแจชอตตนายุธาเลงแรงมากตาตาหนาวอลาโคเลดงอ้ยว่าคิไปเอาเข้าอย่างนี้ อันมาอยากเข้าก็มาเอาอันนี้อยากเข้ามาเอาอันนี้เอาไปดูละมาเอาดูละไปเอาดูละมาเอาดูละมาเอาอันนี้ที่นั่นกับนั่นบถต่อไปชุดไปบอกกมจะเอาเอาตัวนี้เอาตัวเนี้เอาตัวเนี้โอ้อันนี้กินกูเอาไปมามาคูดเอาเอาไปไปกินดูละไปกินดูละมาเอาดูละมาเอาดูละมาเอาชื่อ ตาตาแรงเขาว่าเจ็บทางไปไปชมทางไปปุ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 ปเขาเดเอาเขาดเ,าเขาดแรงเขาไปเอาเขาเอาเขาเดเอาคัน ขานเด็กเงี้ยข้ามเล้งว้าวเด่นนี<อ>่คือขานเดี้ยวมือกนหน่เขาแบบจุกเอาแบบคว้างคว้างควาง้วางนะล้ววดตวดต้อน ปุปป๊บปุ๊บตัดตาตุ๊อู๋ลี้งงเอยจะไปเอาพัดมามุงจุดบดงนมาอันขึ้นมาขึ้นมาอันนี้มาอันนี้มางพ่นต่อไปมานนชุดนั้นทางหลวงทางรด้อนนเยเล็ นี่แม่ก่นี่แม่ก่อเอาก็เอากินเด็ดตัดตี่อันนี้นก่บุ้ีก็เอากินแค่เจียวก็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 ไม่มาทางติงอันนี้นี่สอดทางเก่าหัลทอันนี้ก็แม่งทางทางเก่านั่นก็แม่งเขามาบดสอดว้าเนี่ยสอดอันนั้นสอดว้าเออหน่อหัวที่ฉีดเออเก็ดีดีดาม คอยคิดน้อแม่อ,อืมคอยคิดล,ลูกอันจัาชุกวัวอ๋<า>อลูกปันกันพัานจูดนึ่ลูกอ้อลูกมุงเปมนยันพุนตกมีพยางอ๋มีพยางแม่บ่ได้เอาคืนเอามาพลพดดินก็นได้แม่ขุดผมโอ้โห นิ๊อยากเข้ามามาเอาอ้ไอ้รูดอ้าโมยตาเขาวิตาแม่งามนี parole, ้เขาเด็บนิดลอกลบเขาจะแบบแบี่สดจัดจริงแต่อีตาจุงกูตาจุงจงก็มือนั่เขาบอกมีเครื่องพุ่นยาบเอาต้มลาพุ่นตอันนี้เขาปุ๊โตไม่ได้โต มืงขอดได้อันบอดได้อยู่อันอยู่องสังโอ้ยจุดไฟมันเืนอมันเติมจุดพื้นเออเมื่อลากจ้าเยอะพอเราออกเป็นีนโมาเบอดออกปานี่าอูดีม่เอินดกมหมอินดกสนน้ นออนีคดังไฟแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วาานะม,มาแล้วไอ้นะอีเมมมาแล้วดูดูอีเมมมาดูน้ำลูกแล้วลูกมีขนมมาแล้วลูกมีขนมมาหแล้ว นี okay, ่ล well? ูกมีขวนมบบบตอนนำเมด้ยโดยขาใจเด้อโดยไฟได้ได้เด้อขบไฟไล่ไล่ได้เลยโดยขบไฟเลยล่ใจัดเด้อโดยอันนี้เอาไปห้งเขาหนึ่งเนี้ยงอันนี้มาไว้ให้พูดหลอดอืมหลอด เเอลยน้องพี่หรือเชื่อฮะเออเออเออ,อ,อแม่นแ,แ,แน่นแมนีอาแล้วก็สบายดีนะทุกคนเนาะเมื่อวนี้ซาลูนกก็ได้มาให้พี่น้องก็ต่องเรื่องต่อจะคลิปที่แล้วทุกคน